สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาลองเล่นดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมเอาทันจิโร่เนี่ยไปสู้กับเหล่า mutant mob เนี่ยจะเป็นยังไงนะ ทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าเรามี ทันจิโร่หนึ่ง เรามีทันจิโร่หนึ่งคนนี่นะครับนี่คือทันจิโร่ของเรานะใน Minecraft นะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราจะเอาทันจิโร่เนี่ยไปสู้กับพวก mutant ทั้งหมดเลยนะสู้กันว่า ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ มาลองดูกันนะ ก็ EP นี้มาแบบเร็วๆเร็วๆเปิดมานี่ skeleton นี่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 มาเลยทันจิโร่นายโดนลุมแน่ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมทุกคนไปตี iron โอเคไม่เป็นไร iron ก็ ทำหน้าที่ของ iron ไปทันจิโร่ก็ทำหน้าที่ของตัวเอง เฮ้ยเดี๋ยวอีกคนนึงไม่อยู่ในเหตุการณ์ให้ตายสิ เอาไม่เป็นไรครับ ตอนนี้พวก mutant ตบกันเองแล้วทันจิโร่เป็นตัวเสริม <laughs> mutant ตีกันเองกันทุกคนอ้าวแตกไปหนึ่งเนี่ยหัวกะโหลกทำไมแตกง่ายอย่างนี้ทันจิโร่เห็นเป้าหมายกำลังวิ่งไป creeper นี่ไงฟันเลย โอเค creeper ตายไหม creeper ตายทีนี้เหลือ2ตัวนะครับทุกคน ก็เหลือ ตัวไอโยงกับไออ้วน ไปตีไอโยงก่อนตัวแรก ไปเลย แล้วก็ไออ้วนมานี่ อ้วนไปตีกับ นักดาบมาเร็ว มันเห็นไหมเนี่ยทุกคน แต่ว่าทันชิโร่เก็บหมดเลยนะเนี่ยโอ้โห แต่ว่าไอ้อ้วนนั้นมันยังเหลือชีวิตหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เป็นไงทันจิโร่ ไอโยงถ้าแกไม่อยากตายแกต้องให้อ้วนช่วยแกนะเว้ย ไอ้อ้วนน่ะยืนเฉยอยู่อะ ยังไง ทันจิโร่ใช้ skill ดาบเพลิงมรณะ2017 207ไป อ้วนบอกไม่อยากสู้แล้วมันเก่งเกิน ตอนนี้ไอ้อ้วนมันเห็นทันจิโร่หรือยังเนี่ย ซอมบี้ mutant แกเห็นทันจิโร่ยังเนี่ยอ้าว ตอนนี้ โดน skill ถ้าไม่ตายของไอ้โย่งครับ ทันจิโร่รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่า โอเคยังรอดอยู่ มาครับตอนนี้เหลือทันจิโร่กับไอ้อ้วน mutant ซอมบี้สู้กัน โดนฟัน 2-3 ทีก็เทกให้ตายสิอะไรฟะเนี่ย ลุกขึ้นอ้วนบอกยังมีอีกชีวิตหนึ่งเฟ้ยนี่ไงกระโดดฟาดลงมากระโดดกลับ โดดฟันอีกทีหนึ่ง น้องอ้วนเราไม่รอดนะครับ mutant ซอมบี้ mutant ซอมบี้ฟื้นขึ้นมา เดินไปหาทันจิโร่ทุบไปทีนึงกระโดดทุ่ม ทุบไปไม่ตาย น้องอ้วนตายแทนทันจิโร่เราก็เก่งมากครับสู้กับ mutant mob ได้ทุกตัวเลยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe GM3 ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับ